มีอยู่เก้าคนแต่ impostor สองคน เพื่อจะรีบกดห้องไปไหนเนี่ย สีเหลืองสีส้ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น task อยู่ห้องไฟหมดเลยอ่ะสีส้มมากับเราก่อนแล้วกันโอ้ประตูปิด ข้างในมีเรื่องเกิดขึ้นหรือยังยังโอเค สีชมพูมาสีดำมา สีขาวกดปุ่ม ยังไม่มีใครโดน kill นะฮะสีน้ำเงินน่าสงสัยสีม่วงทำไมถึงเป็นฉันเอ่อทำไมสีน้ำเงินน่าสงสัยล่ะฉันกำลังดูท่ออยู่ใช่เขาน่าสงสัยมากสีม่วง สีม่วงคือใครเนี่ยผมเนี่ยนะ สีส้มทำไมสงสัยผมเขาอยู่กับฉันแต่ว่าเขาไม่ทำ task เลยนะสัญชาตญาณล้วนๆเลยใช่ไหมทำไมสีม่วงถึงน่าสงสัยอ่ะสีชมพูถามแทนผมนะฮะสีน้ำเงินบอกว่าสีแดงอยู่กับฉันแต่นายไม่ทำ task เลยนะเออมีแรงสนับสนุนหลายคนนะฮะเอาโหวตก่อนแล้วกัน โดนไปเจ็ดโหวตสีส้มโหวตผม ใช่ไหม เฮ้ย เพื่อนดูกันออกหมดเลยฮะ ไม่ทำ task แล้วก็ยืนแปลกๆอะไรอย่างนั้น เอาดิสีส้ม เอาสิเอาสิ เอาเพื่อนกดแล้ว โอเคครับ ไม่แน่สีส้มอาจจะเป็น ไม่แน่สีส้มอาจจะเป็น เหลืออยู่คนเดียวนะฮะ impostor ยังไม่มีใครโดน kill ห้องไฟ อืม กดปุ่มอีกแล้ว ยังไม่มีใครโดน kill เลยนะ คนเดิมอีกแล้วเนี่ยกดปุ่มสีเหลืองสีฟ้าอ่อนก็บอกว่าสีเหลืองนะฮะทำไมอ่ะเขาแกล้งทำ task น่ะฉันทำ task อยู่เขาแกล้งทำ task อะไรบอกมาสิ task ดาวน์โหลดน่ะแล้วก็ตอนที่ออกซิเจนโดนตัดน่ะเขาวิ่งหนีออกไปฉันแกล้งทำ task ตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่สีเหลืองก็โหวตสีฟ้าอ่อนต่อทุกคนฉันจะไปทิ้งขยะให้ดูให้ skip เออผมว่าสีเหลืองอาจจะไม่ใช่นะ ผมไม่โหวตแล้วกันผมไม่มั่นใจ โดนไปห้าหกโหวตครับ อาจจะไม่ใช่มั้ง นั่นไงไม่ใช่จริงด้วย เขาบอกว่าจะมีทิ้งขยะให้ดูก็ไม่ไปดูกัน ยังจะโหวตกันอีก สีส้มหรือเปล่ามาโทษผมแล้วเมื่อกี้ก็โทษสีเหลือง กดกดกด เอาอีกกดอีก ยังไม่ได้คิวใครกันเลยนะเนี่ย <laughs> สีฟ้าอ๋อเมื่อกี้โหวตสีเหลืองไปแล้วสีม่วงนั่นไงสีฟ้าออกแล้วครับฉันคิดว่าน่าจะเป็นสีส้มนะสีขาวบอกว่าสีดำโอเคนะฮะแต่ว่าสีแดงบอกว่าสีดำผมว่าสีส้มอ่ะโทษผมสองสามรอบแล้วสีแดงเฮ้ยสีส้มเอ้า สีแดงโดนโหวต What สีแดงไม่ได้พูดอะไรนี่ทำไมโดนโหวตอ่ะ นี่รอกดปุ่มกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม เดี๋ยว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 เอาไงดี เอาไงเอาไง สีดำกด ผมว่าสีส้มอ่ะ อ่ะโทษผมอีกแล้วฮะสีม่วงโอ้ my god ทำ task กันหน่อยเพื่อนสีส้มน่าสงสัยหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่รู้เหมือนกันฟังนะทุกคนโหวตสีม่วงออก what สีส้มสิอะไรของสีชมพูเนี่ยมาโหวตสีม่วงออกอือหือโหวตผมจริงด้วยสี่โหวต เพื่ออะไรเนี่ย สีส้มโทษมั่วตลอดทำไมไม่ไม่โหวตสีส้มก็บอกว่าสีส้มไม่สีส้มก็ชมพูอ่ะอยู่ๆก็เริ่มขึ้นมาบอกให้โหวตผมก่อนนี่คือ impostor ไม่ได้ kill ใครเลยนะฮะ ทั้งทั้งที่สองคนด้วยซ้ำสีชมพูหรือสีดำสีชมพูเอา แล้วเพื่อนก็โหวตตามเหรอมีข้อพิสูจน์ไหมล่ะว่าเป็นฉันอย่าเพิ่งโหวตยังไม่มีข้อพิสูจน์เลย <laughs> ทุกคนต้องแพ้แน่นอนไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเป็นฉันแล้วทีเมื่อกี้ล่ะอยู่ๆก็โยนมา โดนไปสี่โหวต อาจจะใช่ก็ได้นะว่าชมพูโยนมาที่ผม <laughs> สีส้มแล้วล่ะอย่างนี้ โทษมั่วไปเรื่อยออกเกมเลย <laughs> สีชมพูออกเกมเลย สีน้ำเงินกับสีดำ โอ้โห สีส้มนี่แบบ ไร้ประโยชน์จริงๆ <laughs> ยัง impostor สองคนเหมือนเดิมนะฮะ ออกเกมไปคนหนึ่ง สีน้ำเงินไม่เดินทำอะไรสีม่วง ทำอะไรอ๋อฉันรักแฟนฉันทั้งคู่ <laughs> ก็เลยอยู่ด้วยกันนี่คนเดียวเล่นสองเครื่องหรือเปล่าเนี่ย สีขาวว่าไง อ่ะทำงานดีกว่าครับ โอ้โหสีชมพู เรียบร้อย <laughs> ไม่เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นที่อาวุธน่ะ skip อีกแล้วสีส้มอีกแล้วที่ไหนก็บอกว่าอาวุธสองคิวไปแล้วฮะสีม่วงน่าสงสัยสีแดง skip ก็ skip สีแดงโดนไปสามโหวต แต่จริงๆก็ดีนะเพราะว่ามันต้องโหวตนะครับมี impostor สองคน โอ้โห what เมื่อกี้ใครบอกว่าสีแดงเนี่ย ข้อมูลแน่นมากอันนี้คือน่าจะเล่นคนเดียวใช่ไหมเฮ้ยสองคนหรือคนเดียวต้องดูว่าขยับทีละกี่เครื่อง ขยับทีละคน นั่นคนเดียว เหลือคนเดียวนะฮะ impostor เอ่อทำงานบ้าง สีส้มดูกล้องจริงหรือเปล่าดูจริงครับ ตัดอะไรเนี่ย ตัดออกซิเจน ออกไปอีกหนึ่งคนน่าจะโดนคิว น่าจะโดนคิวไปแล้ว รูดบัตรก่อน โอ้โหสีขาว แล้วเพื่อนวิ่งออกไปพอดีเมื่อกี้ กดปุ่ม แสดงว่าเห็นเห็นขึ้นท่อใช่ไหมโอ้เหลืออยู่สี่คนเห็นสีขาวขึ้นท่อมาน่ะสีขาวแน่นอนฉันเห็นสีน้ำเงินไม่ทันแล้วล่ะเพื่อน <laughs> เขาโหวตกันเสร็จแล้วเพิ่งจะพิมพ์ โอเค ครบคนในห้องสักหน่อย ตัดไฟ impostor สองคนนะฮะ อ่ะ อยู่กันหมด อย่าไปยืนซ้อนกันดิเพื่อน เขียวอ่อน เขียวเข้ม หืม หืม ประตูปิดข้างใน ข้างในประตูปิด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น น้ำตาล โดนคิว สีฟ้าอ่อนคนเจอนะฮะ สีเขียวอ่อนกับสีขาวโอเคนะ แต่ว่าที่ไหนล่ะ ที่ cafeteria เมื่อกี้เราอยู่กับสีแดงใช่ไหม สีแดงเขียวเข้ม แต่ว่ามีสองคนนะฮะ impostor อ่ะ ข้ามก่อนแล้วกัน ยังไม่มีเบาะแส เอ้า มีคนโหวตผมคนหนึ่ง ปิดการโหวตด้วยนะครับ มองไม่เห็นว่าใครโหวตใคร รอบหน้าต้องโหวตแล้ว หก แปด ศูนย์ เจ็ด สอง กดดิ เฮ้ย ยืนกันตั้งเยอะทำไมไม่กด อ่า ห้อง navigation โอเค เขียวเข้มมา อย่านะ เขียวเข้ม อือฮึ สีเหลือง สีแดง เขียวเข้ม เพื่อนไม่ทำงานกันอีกแล้วอะ สีดำ สีดำวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้บ่อยมากเลยนะ ไปไปไป reactor reactor หืม มีหยุดแป๊บหนึ่ง สีดำมีหยุดแป๊บหนึ่ง สีดำมีหยุดแป๊บหนึ่ง สีม่วง กด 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 กดดิเฮ้ย ไม่กดเล่า สีม่วงไม่กด สีม่วงไม่ยอมกด สีม่วงไม่ยอมกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งตามมา <laughs> อย่าวิ่งตามมา นั่นไง <laughs> โอ้โห กำลังจะกดปุ่มแล้ว โอ้โห บ้าจริง สีม่วงกับใครอะ สีดำไม่ คิว cooldown เร็ว นั่นไง เฮ้ย โอ้โห หมดแล้ว สีเขียวเข้มครับอีกคนหนึ่ง เรียบร้อย สีขาวเขารู้ตัวไหมเนี่ยว่าเพื่อนโดนคิวหมดแล้ว โถเราอุตส่าห์ไว้ใจเขียวเข้ม สีม่วงลงท่อในห้อง med bay ฉันแล้วก็เขียวเข้มก็เห็นนะ เขียวเข้มพวกเดียวกันเพื่อนอ้ำใช่ ฉันเห็นสีเขียวเข้ม โหวตใครโหวตใครกัน โหวตใครกัน เอาไม่โหวตกันล่ะ เอาโหวตดิ โอเคโอเค ทำไมเพื่อนไม่โหวตกันโหวตแค่คนเดียวเมื่อกี้ สีแดงโอเค สีแดงมาอยู่กับสีขาวหน่อย มาอยู่เป็นเพื่อน อ้าว เรียบร้อยอย่างนี้ จบเลย ไอเราก็อุตส่าห์ไว้ใจสีเขียวเข้มตอนแรก สีแดงกด สีแดงรู้หรือเปล่า สีแดงรู้หรือเปล่า สีเขียวเข้มปิดประตู เพื่อนเชื่อไหม เพื่อนเชื่อไหม ฟ้าอ่อนเชื่อไหม ฟ้าอ่อนไม่พิมพ์อะไรเลยอ่ะ โอเค เขียวเข้มใช่ไหม โหวตแล้ว โหวตแล้ว อื้อหือ เอาโหวตตัวเองด้วย <laughs> โธ่ ก็ยังโอเคนะฮะ เพื่อนจับทางกันได้จนชนะ